หักเนาะ
โดย
เป็นจังไดมาจังไดนี่คือจังว่าได้พบได้พ้อกันนี่ฮึคือว่าบักไกลๆ
มา
อ
มา
ซื้อมา
ืม คุยกันได้จักเดือนเลยเอ้ยแตว
แต่ก็วันที่ 10วันที่ 1วัน 1เดือน 11
วันที่1เดือน11
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ สิฮอดเดือนแล้วเนาะก่อนอย่าพาไปอันดึงไว้ก่อน
ใช่ โอ้โห
ใช่เป็นอะไร
ว่าคนมากันเป็นบาน
มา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 แล้วตัวนี้เนาะเป็นว่า
โอ้ยสบายดีโอ
เด้อ
นี่แม่นบ่นี่น่ะเจ้าก็ย่าง่มาเปิดกล้องให้เบิ่งบัดนี้
้ยโอ้ยนำเสนอแน
โดย
บ่คิดว่าสิฮู้จักกันแม่นบ่
โดย
สะพายแน่เลยพี่น้องเอ้ย้
โอ แบบ
สะพายอย่างใหญ่เลย
จริงใจอยู่บ่
แม่น
จริงใจเนาะ
จริงใจห่วยบ่หลังกูบ่ได้ยินนี่
เบิ่งเดี๋ยวเอ้ยสิถามบัดนี้เนาะ คือผู้สาวนี่ฮู้แล้วว่าที่ผ่านมาเอื้อยเราเคยสร้างครอบสร้างครัวเนาะแล้วน้องหล่าเด้ซะเคยสร้างมีครอบครัวมาก่อนบ่
แม่น
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โอ้ผู้บ่าวโสดซิงๆเลยนี่เนาะ
โสด หากันใหญ่หาก็เป็นบ้าวนะ
สาวยิ้มอยู่นะ
เอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาว่ะ
หัวจนสมัคร
เอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาว่ะจะแตวเอ้ยข่อยสิลุกขึ้นป้าก็บ่ จักเดือนจักหยังแหละ
ได้สาวใดคุยกับไผเดี๋ยวนี้นะ
จักกะ ทับอิฐน่ะเห็นอัน
บ่ คือเสียงคุ้นๆแท้ซะดอก
คุณอยู่ทับอิฐทำบ่น่ะ อันเห็นอันผู้บ่าวเพิ่นเนาะ
โดย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อันผู้บ่าวน้องเพิ่นนั่นว่ามื้อนี้น่ะมีงานอยู่เพื่อนน้องเตว่าซั่นนะ
อืม
เพิ่นก็ว่ามีไผแน่ไปถ่ายคลิปเนาะได้ยินเพิ่นก็มาเปิดกล้องให้เบิ่ง
อ่า
ทั้งน้องเพิ่น
มาดวดมาดวดมาไว้
วันนี้ทั้งน้องเพิ่นว่าผู้บ่าวเนาะ
เปิดจ้าเอ
โอ
ทั้งผู้บ่าวเพิ่นน่ะว่าบ่ฮู้ว่ามีไผแน่มีช่อง
้
YouTube 3คนมีแต่แม่หญิงเบิดว่าซั่น
บ่
เพิ่นก็เลยเปิดกล้องให้เบิ่งนี่ๆเด้อข่อยก็เลยว่าอ้าวไผคืออยากจักข่อยคักแน่แท้มาพี่ว่ะ
โอ้แล้วแม่นไผซะบัดนี้นะ
บัดนี้ข่อยมาเบิ่งโลดข่อยตกใจ
เอาบาท
เอ้า คือมาตกใจคักแท้
บัดเบิ่งคักๆโลด
เสยเสย
ไสคือมืดแท้
สิเบิ่งดู
เสยดีจังวะ
จักได้ไว้ได้พุ่นน่ะ
ไสเบิ่ง
เอาเบิ่งคักๆเจ้าน่ะเป็นนี่ได
เอ้า
เสยเสย
โอ้ เมียมือปิดหน้าบาด <laughs>
ผู้สาวบ้านไหนผู้สาวบ้านใด
โอ้คุณพี่แต๋วเฮาละว่านี่
พี่แต๋วเฮาพี่แต๋วเฮา
โอ
โอ้
สเลยพี่แต๋วพี่แต๋ว
้ เพิ่นได้อันน่ะ
คือสิมาอัน เป็นลูกไผ่บ้านดงมะแง้วแล้วบ่บัดนี้
เพิ่นได้หนุ่มมันบ้านดงเมืองเงี้ยว
เออ
คือว่าอยากจักคักแท้หั่นนะเนาะเฮาก็เลยว่าขอเบิ่งแหน่ไผคืออยากจักเฮาแท้หั่นนะ
โอ้ แม่นก้าวกับบ่อันแบบเป็นความบังเอิญเนาะ
แม่หมายความบังเอิญว่าเพิ่นก็ถามว่าอันมีไผแน่มาถ่ายคลิปเนาะทางน้องเพิ่นก็บอกว่ามีแม่หญิง3คนแต่เฮาบ่ฮู้ชื่อเขาเพิ่นก็เลยเปิดกล้องให้เบิ่งแต่เฮาหั่นเด้
เออ อาๆ โอ้ บ่
แล้วเฮาก็ว่าไผ
เจ้าก็จับจวดเลยบัดนี้
โอ้ยข่อยก็อยากฮู้กันแน่เราอยากฮู้ข่อยข่อยก็อยากฮู้เรากันเนาะ
เออข้อยหาคุ้นๆอยู่เสียงแต่ข้อยบ่มั่นใจจะเท่าได้เห็นหน้าโอ้เป็นจั่งใดไอ้แตวสบายดี FC เด้อ
โดยสบายดี มาแต่เก็บทาน
เก็บทาน
โอ้ไปเฮ็ดทานขายบ่ทุกมื้อนี่
เราเฮ็ด เราเฮ็ดทาน
โดย
โอ้ หน้าตาก็เซาะใสขึ้นเนาะทุกมื้อนี่เนาะ
โย
อืมบ่
อ
เพิ่นมีความรักเนื
ม
โดย
าะ
เป็นจั่งใดมาจั่งใด้นี่คือจั่งว่าได้พบได้พ้อกันนี่ฮึคือว่าบักไกลๆ
เป็นมีความฮักเด ซุมื้อนี้ไปตามอีอันสัญญาณโทรศัพท์บ่
เอ้อจักทางใดผู้บ่าวเพิ่นก็ใช้น่ะเอิ้นเพิ่นมาดูห่า
ไปแล้วไปนี่แล้ว
มาพี่มาพี่ผู้พี่น้องเอ้ย
ไปนี่แล้วผู้บ่าวอะ
ป๊ายิ้มเปื้อๆอยู่เนาะ
<laughs> จักปีแล้วผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
จัก
ต้องถามอายุแล้ว
บ่แม่นกินเด็กซ้ำอีจักอันนี้ไอ้แต๋ว
กินเล็กๆไอ้แต๋วเอ้ยไอ้แต๋
หัวอะไรทางหน้าโอ้ผู้ว่าหัวเด้อเด้อทางนั้นเด้อ
ว
อย่าหากินเล็กน้อยนะ
กล้าดอก
เออ
เฮ้ย
ร่มกันซื่อนี่แหละบ่กล้าดอก
อ้าวเนาะ
เออ เอา
เว้าได้เทื่ออนาคตข้างหน้าเป็นจริงก็มีได้เอ้ยแต๋วเอ้ยมัน
อายุหลายแล้วบ่กล้า
เออ
บ่แน่บ่นอนได้ความฮักเนาะ
ใช่เฮ้ยอ่ะเรามาน่ะแม่น่ะให้เราคุยกับผู้สาวเราน่ะแม่น่ะ
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่
ชื่อจั่งใดก็เว้ากินนี่
จักซื้อได้ใดบ่ไอ้แต๋ว
ชื่อม่านบ่ คือว่าม่านบ่ม่านบ่ชื่อหยังมะบ่มะบ่เอ้ยแต๋ว
มะบ่
มา
มะเออ
ชื่อมะ
คุยกันได้จักเดือนเลยไอ้แต๋ว
แต่ก็วันที่10วันที่1วัน1เดือน11
วันที่1เดือน11
เลย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ สิฮอดเดือนแล้วเนาะ
วันที่20 ปลายเลยเออ
โอ้มาทางโซเชียลบ่ เออ
ให้น้องเก็บบัตรให้บัตรได้ก็บ่มีเน็ตน้องเติมให้ก็เลยล้ม้
โอ เติมเน็ตให้ผู้บ่าว
โอ้
โอ้แนวมันแหละ
หรือเติมเน็ตให้ผู้สาว
บ่กล้าคิดดอก
ผู้สาวเติมเน็ตให้ผู้บ่าว
โอ้ยเนาะ
เอาเฮาอยากคุย
คือใจดีใจกว้างแท้เนาะบัดนี้
เฮาอยากคุยนำเพิ่นได้ซะเฮาก็ต้องเติมให้แหละเนาะ
อ
แม่ใหญ่ใจด
ื ม
ี
เป็นผู้ใหญ่ใจดีได้ตอนนี้น่ะเด้อ
โอ
ธรรมดาแล้
งามขึ้นก้ว่าเก่าเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
วเนาะ
จักมื้อก่อนสิไปหาเด้อจักมื้อก่อนเด้อ
เติมเน็ตให้ก็เลยล้มน้ำเพิ่น
สำผู้สาวส่ำน้อย
เพิ่นได้เติมเน็ตให้เราได้
โอ
แม่นบ่
ผู้ว่าเติมให้
้
เออบ่แม่นเราได้เติม
เออเนาะสาวใดก็ได้
ข่อยพังบ่คักขอโทษ
เครียดได้ซะเลย
ข่อยพังบ่คักขอโทษขอโทษ
เออๆเป็นจั่งใดเอื้อยช่วงนี้
ผู้บ่าวนะอายุจักปีผู้บ่าวนะ
นี่เอามาเอิ้นมาแต่
สาวนวลถามว่าผู้บ่าวจักปีว่ะ
20 ปี
โอ้
หมอ
ข้อย 32แล้ว บ่กล้าคิดนำเขาดอก
เจ้า 32
เออ อ้าวถึงบ่ได้มาก็ขอแต่ได้แยงก็มีแรงใจแล้วเขาก็ยังเว้าอยู่เดะเนาะ
อา เอ้
โอ้ก็ห่างกันหลายปีเติบเดะเนาะ
ยเนาะ เว้าบ่แน่แหล้วมันก็ห่างกัน10ปลายปี
เป็น 10ปลายเนาะโอ
10 ปลายปี
แม่น
้
12พู้นแหละ
โอ้ 12พู้นใด
12 ปีเรา 32เด้
เสน่ห์อันทางแม่เฒ่าเลาได้มาแรงเนาะ
เอาเชื้อชาติของเขาเนาะ
เออ
บ่กล้าคิดดอกต้นออกเขา
เทื่อลูกหลานจะได้แก่
ว่า
ก็มีเนาะเฮ้ย
เอาแต่แม่ตู้เรายังได้อันผัวหนุ่มกว่าเราตั้งเป็น10ปีเนาะ
อ้าว เว้าบ่ได้เดะเทื่อสายเน่งสายแนนเนาะ
อันนั้นกระดานเรา
เออสะนงสะแนนก็มี
ใช้เฮ้ยผู้บ่าวก็อันนี้
จักหาไปเลย
เลา
พู้
อายเดะเลาเขินได้น่ะไอ้แต๋ว
ไปอยู่ในเต็นท์พู้น
ผู้ว่าเราไปเด้
เอ้ยน่ะ
ไปทางไหน
เลาเขินเป็นอันใดๆก็กับน้องแตน่ะเป็นพี่น้องน้องแตบ่
เป็นอันนั้นเป็นอ้ายลูกป้าเด้
อ้ายน้องแตเนาะ
ลูกป้าลูกลุง
อ้ายน้องแต่
คือเพิ่นนี่เป็นลูกป้า
แม่นลูกป้าลูกลุง
เอื้อยของแม่น้องแตเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ดี
เห็นเพิ่นบอกอยู่ว่ามีที่นั่นไปแต่ไผ
ก็เลยอัดเปิดกล้องให้เบิ่งบัดนี้
เยอะเนาะมีไผน่ะคืออยากจักแท้เบิ่งข่อยก็อยากจักคือกันได้ไผคืออยากฮู้แท้ข่อยก็ว่าสิโลดแหล้วเนาะ
เนาะคักแน่อีหลีนี่พี่น้องเอ้ยบังเอิญแฮงอีหลีนี่เนาะ
ข่อยก็เลยโย่ข่อยก็เลยจับมา
อยู่ดีมีแฮงอยู่ละวะช่วงนี้น่ะ
โดย
เบิ่งหน้าก็เซาะใสขึ้นแล้วช่วงนี้
คือว่างามคือว่าขาวติ
โอ้ว่าเนาะ งามขึ้นกว่าเก่าแล้วว่าเนาะ
ใช้อัน
หากระทาครีมใน4มื้อ
โอ้หากระทะเฮ็ดสีมือ
เอาเจ้าก็เอิ้นนะแม่ข่อยวางสายผู้สาวซะแล้วมานี้ว่ามาเอาแม่โทรศัพท์นี่ว่าซั่น
ฮะ จักอยู่ทางใดเราก็ได้บ่เห็น
ผู้ใด
<laughs> หยอกผู้
ฮอดหน้าแล้วนะ
ยังเบิ่ง
บ่าวเพิ่นมาเด้
เดี๋ยวนี้นะ
ยังชอบเบิ่งอยู่
ใช้เอิ้นแล้วมาแม่โทรศัพท์นี่สาวไล
จอมเบิ่งอยู่
มาแม่โทรศัพท์เจ้านี่ฮะ
ผู้สาวว่างเลยเด้อ
อ้าหา
มาไว้มาโทรศัพท์เจ้าน่ะ
ผู้สาววางสายแล้ว
ผู้สาววางสายแล้วสิให้เอาเมื่อนำเลยบ่โทรศัพท์นี่ฮะ
มาแม่โทรศัพท์
มาเอาเด้อ
มาเอาเด้อโทรศัพท์นี่
เอา
เดี๋ยวมอนเสียงก่อน ใส่ โอ้ยพี่น้อง
เอา
เจ้าอย่าพาให้แล้วใจเย็นก่อน
โซโซโซ
ใช้มาเอานะแม่น่ะ เอาปิดคลิปให้ก็ได้เอาปิดคลิปให้ก็ได้เอา
ปิดคลิป
โอ้อันนี้ว่าเจ้าของใช้อยู่กันอย่าพาไปอันดึงมาก่อนอะไร
เอา
ใช่เป็นอะไร
ว่าคนมามันเป็นบาน
เอามามามาแล้วตัวนี้เนาะเป็นอะไร
โอ้ยสบายดี
เด้อ โอ้ยโอ้ยนำเสนอแน
นี่แม่นบ่นี่นะ แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
่ แต่ผู้สาวงามก็บ่บอกกัน
คุยกันได้จักมื้อจักเดือนแล้วนี่
เข้าเดือนแล้วเนี่ย
สิเข้าเดือนแล้วโอ้แล้วเจ้าฮู้อยู่บ่ละอายุเท่าไหร่เจ้าฮู้อยู่บ่
โอ้
อายุ30
โอ้เด้เราก็ฮู้อยู่หักเจ้าจักปีใช่บักละ
โอ้ก็ฮู้อยู่
20
20ปี โอ้ได้ไปเห็นกันทางโซเชียลบ่หรือว่าใดๆอ๋อยันเห็นทางยูทูบอีหยังเนี่ย
โดย แม่
อ
ติดต่อกันสิก็มีแม่นบ่
ื ม
โดย
โอ้จังซั่นเนาะ
คือว่าก่อนเปิดใจคือว่า
<laughs>
น้องเติมบัตรให้เราบ่
เจ้าเติมบัตรให้ลาวบ่
โดย
นี่
เอาว่าดีพี่น้องเอ้ย
อันแนะนำชื่อน้องในรู้หลานชื่อหยังก็
ชื่อทามา
เข้ามา
โอ้น้องมา
ไปเมื่อเฮือนไป
เข้ามา
เมื่อเฮือนไปอายน้อง
หากแต่ว่าเราก็มีลูกแล้วเจ้าก็ฮู้แล้วแม่นบ่
ฮู้เบิดแล้วลูกสองคน
โอ้ฮู้บ่แล้ว
ไปอายรถ
เราฮู้บ่แล้วใครอยู่ซะเนาะ
โอ้ยคุยกันกับเล่าให้กันฟังเนี่ยเนาะ
จริงจังอยู่บ่นี่ล่ะเอื้อยแตวเราจริงใจได้เราคนจริงใจได้เอื้อยแตวนี่
ถ้าเฮ็ดให้เจ็บได้เราเจ็บแท้เลย
<laughs> เอาดีๆเลยเนาะ นี่เป็นสักขีพยานนี่ฮู้จักกับเราได้นี่
เอาดีๆเอาดีๆสิถามให้นี่
คันเราได้ฮักน่ะเราฮักสุดใจได้เอื้อยแตวนะเจ้าอย่าไปสร้างตัวเราได้เด้อ
โดย
เอาถือก่อนว่าบ่พาไปถือดอกเด้อ
โอ้ยเห็นหน้าชัดอีหลี ไอ้แต๋วเอ้ยเห็นหน้าชัดอีหลีบาดนี่
เออ
ยิ้มอย่างเดียวผู้สาว
อืม
เอ
เพิ่น
โอ้เจ้าก็คุยกับลาวก็ถือว่าพ่อแม่หยังก็ฮู้นำบ่
อๆๆ
รู้เบิดแล้ว
ฮู้เบิดแล้ว
อันนี้ไม้ให้แน่อ่ะโอ๊ยคันตกกระเทินน่ะเปิดซำนี้นะคะเอาสุดคลิปเลยซะหล่าเอ้ย
โอ้ฮู้เบิดแล้วเนาะ
นี่แต่ข่อยสิเสี่ยงโชคได้บัดนี้บ่
เออเพิ่นก็ฮู้อยู่ติ
เออๆ
อืมเพิ่นฮู้อยู่เนาะ
เลย
เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังแม่นบ่ล่ะ
โดย
ใช้มึงดูสะนวน
เออเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เอาคักๆก่อนบาทหนึ่งนะ
คึกๆอะไรเราก็ได้บ่ได้แม่นว่าน้อยได้เราก็คึกคนใหญ่อยู่ได้
เนาะ โอ้ใช้สาไลหันหน้ามาเจ้าบัดนี้
เอาแล้ว
ปีนหน้ามาพี่บัดนี้เออ
ข่อยก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกข่อยอีกก็บัดนี้เด้อ
<laughs> เราจังว่าว่าข้อยเห็นแต่ในคลิปไอ้เตียงว่าเพิ่นมีคนคุยแล้วหั้นนะแต่ข้อยก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นผู้ใดหั้นนะแต่พอเพิ่นบ่ได้ออกคลิปเด้
อืม เออๆๆเด้อ บัดนี้มันมาบัด
มาพ้อตัวจริง
บังเอิญนี่เนาะ
อ
บาดนี้บังเอิญ
บังเอิญโอ้เพิ่นโทรมาหาเจ้าบ่
ื ม
แม่น
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นจังว่าฮู้ว่าพวกเอื้อยมานี่ซะ เพิ่นถามบ่
เพิ่นถามว่าแม่นไผวะสามคนน่ะให้เบิ่งหน้าแหน่ว่ะ
โอ
เอ
อยากเห็นหน้า
้
อ
ว่ะ
บ่
ให้ข้อยเบิ่งแหน่ว่ะ
เออเพิ่นก็
ได้ยินแต่เลาเว้าว่าสาวนวลบ่วะ
เออเออๆแล้วเพิ่นก็เจ้าก็ย่างมาเปิดกล้องให้เบิ่งบัดนี้
โดย
บ่คิดว่าสิรู้จักกันแม่นบ่
โดย
สะใภ้แน่นี่พี่น้องเอ้ย้
โอ แบบ
สะใภ้อย่างใหญ่เลย
จริงใจอยู่บ่
แม่น
จริงใจเนาะ
จริงใจห่วยเว้าดังๆกูบ่ได้ยินนี่
เออ
เบิ่งเดี๋ยวเอื้อยสิถามบัดนี้เนาะคือผู้สาวนี่ฮู้แล้วว่าที่ผ่านมาเอื้อยเราเคยสร้างครอบสร้างครัวเนาะแล้วน้องหล้าเด้ซะเคยสร้างมีครอบครัวมาก่อนบ่
แม่นๆ
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โอ้ผู้บ่าวโสดซิงๆเลยนี่เนาะ
โอ้
โสด หากันใหญ่หาก็เป็นบ่าวนะหาก็เป็นบ่าวบางปี 2ปีนะว่าซั่นซะ
อืม โดย
เนาะหรือว่าเป็นเพศบางปี2ปีนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ที่ผ่าน
ก็คนแม็กคนกึ้นอยู่ได้เราก็เนาะ
โอ
โอ้คน้ใหญ่คนสูง
คนเนื้อใหญ่ไหนเนาะ
คนสูง
เลย
อืม
เออคันสิว่าแล้วก็เป็นอ้ายน้องแตเนาะ
แม่นลูกของป้านั่นล่ะ
อืม
โดย
บอกบ่ได้บ่เขินเนาะ
<laughs> ชั่วแล้วสิมาได้ก็บ่แม่นง่าย
เพื่อสิมาหาเฮาไล่ก็ยั่วให้เอาโทรศัพท์ได้พี่น้องยั่วว่าเออสาวแตงอันสาวเอ
เลย
ว่างแล้วบ่ผู้สาวว่างแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แตวนี่วางแล้ว บ่ยังบ่ได้วางอีกนี่
โอ้
ใช้ให้เพิ่นคุยนำกันดูให้เพิ่นอันนั้นน่ะบ่เบิ่งดู
เออ นี่เอา นี่เห็นบ่สเปคอยู่บ่นี่นะ ฮะ เออว่าซั่น
เอาแล้ว
เออว่าสาวก็
<laughs> ว่าไม่ได้เกิน
บ่ ผู้บ่าวเพิ่นก็ทรงสิใจดีเนาะเบิ่งเลาเป็นคนที่แบบ
เออบ่ เราบ่
บุยๆไวๆ
ยุบๆยิบๆหั้นนะเออ
ค่อยเว้าบ่บักละ
บ่
แบบเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
โดย
อืมมันยิ้มอย่างเดียวเนาะอันน่ะเออ
มีแต่ยิ้ม คำว่าหยังก็มีแต่ยิ้มเอายิ้มเป็นหลักนะ
เออ
มักบ่มักบ่จักยิ้มไว้ก่อน
อืม
ฮะ
เลย
บ่ว่าดอกเราก็เป็นผู้ใหญ่ป่านนี้แล้วให้มันก็บ่ว่าติเนาะ
<laughs> วันนี้น่ะสิเอมเนาะ
เออ เห็นว่าถามนี่ซื่อก็ให้ว่าติเนาะล่ะ
บ่ให้ดอก
เออเนาะเฮาก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย
หากบ่ยาก
อ่
เออ
ถ้าให้ก็ซื้อขนมมาอ้อยเอา
า <laughs>
บ่ได้
เอาสาวแตวพู้นน่ะมา
ก็ เอาเจ้าแตวพู้นแหละมา
โอ้ยแล้วแล้วสิลงทุนฮอดสาวแต๋วแล้วไกลเติบแล้วเฮ้ย
เออ อ
ไม่ได้
เออื
ม
ก็เอามาเฮ็ดได้ซะเพิ่นให้ได้มิดมันบ่มิดได้ซะ
เคย
เนาะ
ตั้งแต่คุยกันมานี่เคยเจอตัวจริงกันแล้วบ่น้องล่ะ
บ่เคย
เห็นแต่ในโทรศัพท์แบบนี้
โอ้แต่น้อง
อยากไปบ่จักมื้อ
ไป
นี่
อยากไปเอาแล้วบาดนี้
ไปว่าจักมือพาไป
<laughs>
มือลงมาไปว่าจักมือเอ้ยพาไป
ไป
ไป
ไปบทมาเด้อ
เออ
สแตล
เฮ็ดได้ซะบาดนี้
ผู้บ่าวสิไปหาเด้อจักมือเด้ออยู่เฮือนเด้อ
<laughs>
เออคุยเลยว่าซั่นน่ะเด้แม่เฒ่าเราเสียอยู่ข้างหลังอะ
คุยเลยโหลด
เออ
เพราะว่าเฮาบัดได้อันนั่นแล้วเนาะเฮ้ยเนาะแบบว่า
อืม
เฮาก็อยากฮู้ที่ไปที่มาเนาะเพราะว่ามันบังเอิญอีดีรอนะ
โดย ข้อยก็ยังตกใจข้อยก็แทบตั้งตัวบ่ทันตอนที่เจ้า
เออ
คิดบ่ผ่านแล้วข้อยก็
รับโทรศัพท์ได้สาไล
เอาเนาะ
บ่ได้ไปหาเลาโดนนานเติบได้สาวเตว
เอ อเออๆๆ
โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจักพากันไปไสแล้วกับลูกอะย่าง
ตั้งแต่เพิ่นอกหักกับลูกกับผัวเพิ่นพู้นแหละ
เออ
เข้าป่าเข้าลงบ่ได้เลยนะ
ก็รับได้อยู่แม่นบ่ล่ะว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าก็เนาะ
เข้าบ้านว่ะ
เออก็บ่ติแม่นบ่
เออ
<laughs> แม่นบ่
หาลูกไผ่ให้แล้วเลย โอ
แม่ย่าก็ยิ้มแล้ว
้ยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้มารู้จักกันแล้วบัด
บ่แม่น แม่ย่าเจ้ายิ้มเด้อเด้อสาวแตวเอ้ย
<laughs> แล้วเรา
แม่
โดย
งาม
ก็ฮู้
เพิ่นน่ะ
ได้พุ่นน่ะเห็นบ่เรางามได้
อยู่บ่ล่ะ แม่เจ้าก็ฮู้อยู่บ่ว่าลมกับเพิ่น
ฮู้เราอะ
รู้แล้ว
ฮู้อยู่เราอะ
โอ
ฮู้อยู่ว่าลมกั้บผู้นี้น่ะฮู้
โอ้ <laughs> โดยเออ
เออฮู้เบิด เออแล้วบัดนี้อั่นทางแม่นั่นเราว่าคำได้เมียที่แบบว่ามีอายุใหญ่กว่าแล้วก็ดีใจนำบาดว่า เพราะ
แบบ
อืม
ว่าอยาก
ว่าสาวแตวแล้วก็คนอยากได้อยากมีได้
เออ เราเป็นคน
แม่น
คนเต็มตี้ตำไต้
ดุมั่นขยัน
โดย
นักเอาเว้าก็สู้เท่าไอ้แต๋วเนาะ
โดย
อายุหลายก็บ่สำคัญดอกเนาะคะแนน
สำคัญ
โดย
ว่าห่าง
อยู่ที่ ฮักแพงกัน
อ
ฮักแพงกันเบิ่งแยงกันไป
ืม
โดย
บ่ยากดอก
เป็นได้เฮา
ฮะ
ไล่หน้าที่แล้วว่าเรายังเขินไปบ่เป็นได้นี่
บ่แล้วเอามันจบนาทีแล้วเนาะบ่ให้เขินแล้วมีแต่ดึงลงแล้วนะมือเจ้าสิออกกล้องได้บัดนี้ <laughs> เนาะ
บ่
เออบังเอิญเฮ้
ว่าพื้นอันที่ว่าเฮามาแต่เทื่อก็เราก็ออกกล้องหาอยู่หั้นแต่ก็บ่ได้ถามเรื่องความรักแม่นบ่ล่ะ
โดย
มันก็ เป็นเรื่องปกติแบบว่าเฮาก็ทำตัวปกติเนาะ
จะไปหาสาวแตวแม่สิออกกล้องรู้แล้ว
อืม
อันนี้บัดมาถามความรักบัดแท้ผู้สาวเราบ่รู้จักกับเฮาแล้วเขินบัดนี้บ่จักแนวสิไปบัดนี้น
เออ
โอ้ยังเขินอยู่บ่ตอนนี้กะ
ะ
เขิน
เขินแล้ว
<laughs> ตั้งตัวบ่ทันนะเนาะน้องเพิ่นก็ได้
เขินอยู่ว่าติโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมอ่ะ
จังว่าแต่ละมื้อนี่คือสิบ่อันผู้อันน่ะผู้บ่าวคือสิบ่ได้ถามผู้สาว
บ่ต้องเขินบ่ต้องเขิน
ผู้สาวสิได้ถามผู้บ่าวหลายกว่านะเบิ่ง
แม่นบ่
แม่น
อันนี้
หันเด้
เพราะว่าเราบ่ค่อยเว้าเด้เนาะคนเว้าบ่เก่งเออ
อืมมีแต่ยิ้มอืม
ยิ้มให้ก็มีกำลังใจแล้วเนาะไอ้แต๋วเนาะ
อืม
แม่นบ่
เวลาเอิ้นสาวแตวนี่เอิ้นแนวใดคะเนาะ
ทำไปได้
หึ
เอื้อยบ่
ผู้สาว
ผู้ชาย
ผู้สาว <laughs> อ้าวเวลาคุยต่อหน้าก็ผู้สาวเจ้าเฮ็ดหยังสิบ่ซะ
โอ
โอ้้ให้กดเซลกัน
ก็ธรรมดาแหล้วผู้สาวเอ้ยเนาะ
เออมันก็แนวนะผู้บ่าวผู้สาวเนาะ
เอา ยันว่าเจ้าเฮ็ดหยังเฮ้ยหั้นนะ
เอิ้นเอื้อยบ่ซะ โอ้ยยังทันเป็นผัวเมียก็บ่กล้าเอิ้นเฮ้ยได้แม่นบ่ล่ะ
เอาเนาะสิเป็นหยัง
เออมันต้องเอาผู้สาวก่อนได้
โอ้ยเฒ่าบ่
เออ มันต้องเอาผู้สาวก่อนแล้ว
<laughs> สาวนวลนี่โง่นะเฒ่า
อันนี้ว่าสิ
โอ้ยสาวเฮ็ดหยังอยู่
เออ อืม
อันนี้สิไปเอิ้นเฮ้ยมันก็เป็นไปบ่ได้ก็แม่นความเราได้เฮ้ย
อืม
เออแม่น
เพราะว่าเรายังบ่
เออ
แหละ
ทันได้ผูกข้อไม้ข้อมือเนาะล่ะเนาะ
เออ
โดย
มีแต่ว่าอ่า ขอให้เป็นอิหยัง
ความฮักเป็นจริง
เป็นจริงเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเรานี่จริงใจได้เอื้อยเรานี่สาเหตุที่ผ่านมาเนาะคน
เออ ใช้ได้สัญญาณบ่มี
แม่น
ฮักก็ฮอดเฮือน
อยากได้อยากมี
ป๊าดตะคุยโทรศัพท์เปิดกล้องจนย่างตั้งแต่ป่าจนฮอดเฮือน
<laughs> บ่เมื่อยแล้วเนาะ <laughs>
บ่เมื่อยแล้วเนาะมีกำลังใจแหละนี่เนาะ
มีแฮงแหน่อา
เออ
เอ
มื้อใดมื้อใดว่าสิ
อ หาได้สัญญาณบ่มี
สัญญา
บ่
ตอนนี้หันได้เว้ากันอยู่บ่ลมกับเอื้อยเพิ่นเรื่องสู่ขอเรื่องหมั้นเรื่องหมาย
ในเฮือนเรานี่
ยัง
ยังเนาะมีแต่ว่าคุยกันไปก่อนเนาะ
ยัง
โดย
หากแต่เจ้าก็ฮู้ที่ว่าเฮือนซานเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดให้
รู้จักมาแล้ว
รู้จักบ่แล้วเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็เบิ่งคลิปเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็คนโซเชียล
คนทางโซเชียล
ทางน้องเลานี่ติดตามแบบ
ติดตามตลอด
โอ
คือสิรู้นั่นอ้ยู่ดอก
ติดตามสายบุญตลอด
ติดตามภายในเอ้าๆเอ้ยขอถามติดตามภายใน
บ่าวเตียง นกกระเจ้า กับผู้นี้ กับผู้นี้
โอ
ครบเบิด
้
ครบเบิด
โดย
อ้าวเคยติดตามแต่ละคนนี่ชื่อหยังเอ้า
เออ
คนนี้ก็
เนาะสาวไลทดสอบได้บาด
อ้าวเพราะว่าเขาว่าคนติดตามนี่มันต้องฮู้ชื่อชื่อเนาะ
อา อา
เออ
โดนๆข้อยก็เบิ่งเทื่อหนึ่ง
โลนๆเบิ่งเทื่อหนึ่ง
โดย
ว่าเพิ่นสิเว้าอิหยังกับเฮาเด้แบบใดแบบนี้บ่
โดย
โอ้ <laughs> เออเอามันก็ต้องเอาเพื่อความรอบคอบเนาะ
อือ
เลย
อืม เอาโอเคมีแต่ว่าขอมกขอบใจเด้อซะเด้อ
มีแต่ว่าเปิดใจ อัน
โดย
คุยกันลมกันต่อไปเนาะ
เออ บ่ติบ่ว่าติเอื้อยเอาแบบ <laughs> นี่
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ยั่วมาออก
โดย
เออ
กล้องติ
เลย
ยั่วมาถามนะอยากรู้ที่ไปที่มาเนาะไปเห็นอิหยังกันแบบใดซี้นะพี่น้องเอ้ย
โดย โอ
รู้แล้วบาดนี้
้
รู้แล้วบาด
เนาะ
เออๆๆ
นี้เอ้ามีแต่ว่าแสดงความยินดีนำเด้อล่ะเด้อ
เพิ่นรู้จักกัน
โดย
โดย
เนาะฮอดมื้ออันสันวันดีก็
เห็นกันอยู่ในอันน่ะช่องสายบุญว่าซั่นเนาะ
ส่งข่าวแหน่เห็นว่าติดตามเอื้อยกะ
เออ
โดย
อย่างเจ้าก็บ่แม่นคนบ้านอื่นคนบ้านโคกอีกได้นี่กะ
ส่งข่าวแน่เนาะ แม่นบ่
เจ้าเคยอยู่
อ้
อ้าย
บ้านโคกบ่เว้าแล้วก็
าวว่าไปอีกแล้ว
ว่าไว้ได้บ้านโคกได้นี่นะ
ลูกไผเด้
บ่ล่ะ ลูกไผหลานไผ มึงแน่เจ้า
บ้าน
<laughs>
บ่ข้อยก็เคยเห็นเลาอยู่ไปบุญไปหยังเราเคยเห็นผ่านๆอยู่หั้นนะ
บ่เราอยู่บ้านโคกพ่อเราเป็นคนบ้านโคกแล้วก็
เคยไปอยู่บ่
มานำแม่หรือมานำพ่อ
อัน พ่อเจ้าแล้วเอื้อยน้องไผ รู้จักว่าคือว่าเอื้อยน้องไผพ่อแม่เราเว้ากันข้อยก็ลืมเลย
ผู้ล้วน
เออพ่อเฒ่าล้วนนี่
โอ
โอ้เชื้อสายมาทางนั้น
้มานำพ่อเฒ่า
อืม
หา
เออ
รู้จักเลยเจ้าก็
ก็มานี่แหละเนาะก็มาวาง
เฮ้ย พวกพ่อเฒ่าจันล้วนหั่นบ่เออเออๆๆ
เออ แม่นแหละเนาะล่ะเนาะ
โดย
อันพ่อลาวน่ะมาเอาเมียอยู่พี่บ่
เออ แม่นมาเมียอยู่พี่
เออตาย
บ้านโคกแล้วอีกอย่างก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลใด
บ่ได้แม่นบ้านอื่นมาไกล บ้านเราเอง
พี่น้องเราเอง
บ่เฮ้ย
<laughs>
เคยเห็นลาวแตะกี้ก็คือว่าส่ำนี้บ่แม่นจื้ออายุเจ้าของบ่ได้บ่จักบ่
เอ้ยเว้าไป เจ้าเห็นเลาตอนใด
บาด
เห็นอยู่นะนำบุญนำทานนี่เห็น
อ้าวเห็น
เคยเมื่ออยู่บ่ซะน้อง
เคยเมือเทื่อหนึ่ง เมือถิ้มย่าล่ะ ย่าคำ
โดนโดนน่ะไป
ไปอันนั้นเด้ย่าเราก็แม่เฒ่าคำเด้
โดย
เฒ่าคำเชย
อืม
เอ้าย่าคำย่าคำแม่เฒ่าคำนั่น
ก็บ่ฮู้อีกแล้วบัดนี้
อ้าว <laughs> เจ้าบ่ฮู้ข้อยก็เจ้าก็บอกแล้วแม่เฒ่าคำเด้แม่เฒ่าคำ
เออ
อื
เออก็บอกได้นี่ไม่เท่าค่ำเออเดี๋ยวคันว่าเจ้าบ่ฮู้ก็จังค่อยเคลียร์กันหลังไมค์น่ะเนาะ
เออๆๆเออ เออ
โดย
เออ
อืมอืมๆ
อันนี้ก็บอกไว้คร่าวๆ
อืม
อ้าวบัดไปมาบัดแฮ่งเป็นคนบ้านเจ้าของอีกซ้ำบาดนี้
เราเมื่อบ้านย่า เออเราเมื่อถิ่มย่าเราเทื่อนึง
คนบ้านเดียว
เออเออๆๆ
แต่วันนี้เรานี่ก็
บ่ยากบ่ยากสาวๆแตวบ่ต้องตกสอบบัดนี้เนาะ
อ้าวข่อยว่าเพิ่นว่านั่งยิ้มไปเปื่อย
<laughs> ใช้เบิ่งดูทรงดูน่ะผู้สาวน่ะ
<laughs> แม่
พูนอ้า มือกุมหน้า <laughs> สาวแต๋วบ่ได้แม่นบ้านอื่นเมืองไกลได้บ้านข่อยเองได้นั่นน่ะ
อืม
<laughs>
เนาะ
ยิ้มอย่างเดียวผู้สาวเนาะ
จะได้เป็นไพ่บ้านโคกนำได้ห่ะ
แม่นๆเป็นไหมชุมเจ้าได้เวลาแล้วบ่นี่ข่อยอยากไปเด้อได้นี่ได้
เอาเนาะ
เออคุยกับผู้บ่าวเพิ่นก็ได้เนาะ
เออคุยกับผู้บ่าวเด้อเด้อ
เบิ่งเดี๋ยวถามเพิ่นอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
นั่งได้ติบ่ผู้เดียวนี่
ได้อยู่ดอกเนาะล่ะเนาะอีกจัก3นาที
ได้อยู่เนาะ โทรศัพท์นี่
สาวก็ยิ้มอยู่นะ
เอาแล้วเอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาบาดนี้
<laughs>
หัวจนสมัคร
โอ๊ย
เอาโทรศัพท์ให้ก็บ่เอาบัดนี้แตวเอ้ยข่อยสิลุกขึ้นป้าก็บอกตะกดก็บาดนี้
เขินแน่แบบพี่น้องเอ้ย
ว่าเจ้านี่เขินอย่างใหญ่เลยนะบาดนี้
บัดสิให้อีดีบ่เอาบ่
เออบัดเอาให้ดีมันบ่เอาบาดนี้โพด ไว้ได้สั่นกล้องแล้วก็มืด
ใช่ แต่กระบาบเนาะ
กระบะกระเพาะได้หนัก
เราก็ว่าบ่เคยล้มเสียล้มสาวเนาะ
เออ
เออเราบ่เคยลงแสบลงสายแบบที่เรา
เออ
เคยถามมาก่อนอยู่บ่ซั่นเนาะ
นี่เคยเพียงเด้มันหากัน
บ่เคย
โอ้แสดงว่ารักแรกบ่นี่
บ่เคยนี่ว่า
รัก
ป๊
รักแรก
แรกในชีวิต
อ
รักแรกในชีวิตนี่
เออๆๆ
เอาเรื่องแล้วก็บ่เห็นหยัง
อ้าวนี่ก็ได้
เอ้ยจำโอเคเด้อเดี๋ยวคุยกับผู้บ่าวเจ้าเด้อ
เลย อืม
นั่นล่ะอะจับบัตร
ซุมื้อนี้น้องอัน อยู่บ้านเนาะอันน่ะเฮ็ดเวียกหยังซะล่ะทุกมื้อนี้
เฮ็ดเวียกในหนทางทั่วไป
เฮ็ด
เฮ็ดเวียกทั่วไปแบบเวียกนอกถนนหนทาง
กรรมกร
อืมมีหยังก็ไปเฮ็ดนะ
กรรมกรก่อสร้างว่าซั่นซะ
โอ้กรรมกร
โดย
โอ้ก็ดีตัวมีอาชีพเนาะมีเวียกเฮ็ดงานทำ
กรรมกร
โอ้
บ่
อืม
แสดงว่า
ได้ไปเวียก3มื้อนะ
โอ้ไปเฮ็ดนำแบบพี่น้องบ่ล่ะหรือเฮ็ดนำไผ
น้าสาว
โอ้ละสาว
โดย
อืม อ้าวดีแล้วล่ะเนาะล่ะเนาะมีอยู่บ้านเราก็พอได้เป็นลูกมือพอได้มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ
อืม
โดย
อืม มีแต่ว่าทางเอื้อยก็ขอให้รักเจ้าสมหวังเด้อ
โดย
ก็เอื้อยก็
ค่อยโอ้ลมกันไปเนาะใจเย็นๆ
แม่นเบิ่งใจกันไป
อืม
ล่ะเออ
โดย
รู้ใจกันไป
โดย
ค่อยเป็นค่อยไป อาจสิเป็นเนื้อคู่เราก็ได้อยู่หั้นล่ะเนาะ
อืม
โดย
อืม โอ้คันได้น้องคันได้น้องลาวก็สาวแตวบุญมีเด้นี่อ้าวผู้บ่าวส่ำน้อยเด้
เอาสู้ๆสมหวัง <laughs> เออ
เราบ่เคยผ่านการแต่งงานซ้ำติ
<laughs> เด้อ เด้อหันละสั่นได้สไลด์เอาแม่เอาแม่ <laughs> อย่าโทรศัพท์เราแตกนะข่อยสั่นทดๆๆอยู่กี้นี่
เจ้าก็อย่าแซวละหลายเห็นว่ากันเนาะ ได้กันเนาะ
<laughs> เออแสดงว่ามีแต่ซุมเอื้อยนี่ละว่าเปิดสากเจ้าตอนแรกถามเรื่องความรักนี่แม่นบ่
โดย
โอ้เอื้อยก็บ่ได้ตั้งใจเด้อล่ะเด้อ
โดย
อย่ามัน
บ่เป็นหยัง
แต่ว่ามันด้วยความบังเอิญเด้อ
บังเอิญ
ก็เลยอยากถามให้มันสุดเลย
แม่น จั่งใด FC ก็สิข้องคาอยู่ว่าอ้าสาวมุก เนาะได้อันนั้นแล้วก็คือบ่ถ่ายให้เบิ่งให้มันเข้าใจแหน่ว่าเอาอีกแล้วเนาะ
จักแม่นหยังบ่
โดยหลายคนก็ลุ้นเด้ FC ก็เนาะว่าแม่นผู้ใดอีกเด้เนาะ มีแต่ว่าค่อย
เงา
ลมค่อยคุยกันไปเลยล่ะเด้อ
โดย
ก็ขอให้เจ้าสมหวังกับเอื้อยแต๋วเพิ่นนั่นแหละ ถ้าว่ามีข่าวดีก็อย่าลืมบอกเอื้อยแหน่เด้อ
โดย
บ่ข่อยบ่บอกหรอกข่อยย้านเจ้าถ่ายคลิป
เออ เจ้าต้องทำใจโลดตัวนี้เนาะ
บอกก็อย่าแล้วถ้าบ่อยากได้เงินผูกแขน <laughs> ข้อยก็บ่ได้เสียจักกีบเท่านั้นแหล้ว
เออ
บ่หยอกน้องเพิ่นเด้อ
เล ย
บ่เว้าก็บ่นัวเนาะ
เออ
โดย
บ่เว้าก็บ่นัวแม่นความเจ้าแต่บ่มีแป้ง
ว้าวธรรมดาแล้วอ่ะ
เลย
นัวยังเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเนาะ
อา
ฮั่นน่าหมอซอยกัน <laughs> โดย เอาถ้าเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสะเนาะมื้อนี้ก็ มีงานทางเรือนน้องสาวเนาะ
น้องเต
ทางน้องแต่เพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นอ้ายซะ
เราก็นั่งลิ้นนั่งหัวอยู่นี่ละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ โดย
เบิ่งอยู่กองบุญลงวัดลงวา
โดยประมาณช่วงบ่ายบ่เพิ่นลงแม่นบ่ล่ะ
แม่น
2 โมง
2 โมง
โดย
โอเคสละมีแต่ว่าล่ะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าซะเด้อ
โดย
โดยสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โด
โอ
ย้
ย
เอาโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะกะสำหรับคลิปนี้กะ บังเอิญเจอ ผู้บ่าวสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะบ่คิดบ่ฝันนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นเพิ่นล้มโทรศัพท์กับผู้บ่าวเพิ่นแหละเพิ่นมาถามว่ามีอันทีมงานอยู่บ่ว่าซั่นเนาะพอดีผู้บ่าวเพิ่นเอามาให้เบิ่งก็พอดีเห็นทางสาวมุกสาวนวลสาวไลเนาะก็เลยคุยกับเพิ่นก็เลยขออนุญาตเพิ่นเปิดคลิปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาหลายคนก็คือสิของข้างคาใจเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบใจ FC บัชกุทุกคนเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี